กระเจี๊ยบคั่วพริกเกลือนี่เป็นเมนูเพื่อสุขภาพเลยนะคะ ซึ่งทำกินง่ายมากเลย วัตถุดิบก็ไม่กี่อย่างนะคะ สรรพคุณในกระเจี๊ยบนะคะ ก็เป็นที่รู้ๆกันดีเนาะว่ามีสรรพคุณเยอะมาก ตรงยางเมือกๆเนี่ยที่บางคนเขาไม่ชอบ แต่มันก็คือยาเหมือนกันนะคะ หลักๆเลยนะคะก็คือช่วยเคลือบพวกที่เป็นโรคกระเพาะนะคะ ช่วยเคลือบกระเพาะได้นะคะสำหรับใครที่เป็นโรคกระเพาะเนาะ สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องแค่เล Channel อีกแล้วนะคะ คลิปนี้นะคะแค่เลจะพาเพื่อนๆมาทำกระเจี๊ยบคั่วเกลือค่ะ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ กระเจี๊ยบก็มีประโยชน์มีสรรพคุณเยอะเนาะหลายๆคนก็รู้นะคะว่าเป็นสรรพคุณทางยานี่ได้หลายอย่างเลยนะคะ ค่ะวัตถุดิบและส่วนผสมในเมนูกระเจี๊ยบคั่วเกลือนะคะ ง่ายมากเลยค่ะ อย่างแรกเลยก็จะมีนี่ค่ะ กระเจี๊ยบของเรานะคะ มีกระเทียมค่ะ กระเทียมสับนะคะ แล้วก็มีพริกแดงจินดาหั่นค่ะ ใครไม่ชอบเผ็ดนะคะ ไม่กินพริกไม่จำเป็นต้องใส่ก็ได้นะคะ และก็มีข้าวสุกค่ะ ข้าวสวยนะคะ ผงปรุงรสรสดี บางคนก็ไม่ใส่นะคะ ตามด้วยเกลือป่น แล้วก็สุดท้ายค่ะ พริกไทยป่นนะคะ ค่ะก่อนอื่นเลยนะคะ ก่อนจะไปทำนะคะ ก็ฝากทุกๆคนเลยนะคะ ช่วยกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะ ค่ะเดี๋ยวเราไปลงมือทำกระเจี๊ยบคั่วเกลือกันเลยค่ะ ก่อนอื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเราจะนำกระเจี๊ยบมาหั่นก่อนนะคะ มาหั่นเป็นท่อนๆนะคะ ตัดหัวเขาออกนะคะ ตรงปลายนี้นะคะ ถ้าใครไม่เอาก็ทิ้งได้นะคะ เดี๋ยวแค่เลจะไม่เอาตรงปลายเนาะ นี่ค่ะ กระเจี๊ยบนะคะ เมื่อเราหั่นแล้วก็นี่ล้างน้ำทำความสะอาดนะคะเพื่อนๆเอาไปล้างน้ำก่อนนะคะ นี่ค่ะหั่นชิ้นแบบนี้นะคะ ถ้ามีเสียงเข้ามารบกวนในคลิปต้องขอโทษขออภัยพ่อแม่พี่น้องด้วยนะคะ เพราะว่าเสียงข้างบ้านดังเนาะค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนถัดไปนะคะ เราจะนำไปผัดกันเลยค่ะ ค่ะใส่น้ำมันลงไปในกระทะนะคะ น้ำมันเนี่ยตอนแรกใส่ให้เยอะๆได้ก่อนนะคะ เพราะว่า แค่เลจะนำข้าวลงไปทอดก่อนนะคะ ตั้งน้ำมันให้ร้อนเลยเนาะ เมื่อน้ำมันร้อนแล้วนะคะเพื่อนๆนำข้าวลงไปทอดก่อนเลยค่ะ ข้าวก็เป็นข้าวสุกเนาะ นี่ค่ะเพื่อนๆถ้าข้าวเหลืองแบบนี้แล้วนะ ขั้นตอนถัดไปเดี๋ยวตักน้ำมันออกเลยนะคะ เมื่อตักน้ำมันออกแล้วนะ ขั้นตอนถัดไปใส่กระเจี๊ยบลงไปเลยค่ะ ตามด้วยกระเทียมสับนะคะ ผัดไปเรื่อยๆนะคะ ประมาณ 5-6 นาทีนะคะ ให้กระเจี๊ยบของเราเริ่มสุกเนาะ นี่ค่ะเมื่อกระเจี๊ยบเริ่มสุกแล้วนะ ขั้นตอนถัดไปแค่เลจะใส่พริกลงไปพริกเป็นพริกแดงจินดานะคะ ตามด้วยเกลือป่นค่ะ แล้วก็ รสดีค่ะปรุงรสด้วยรสดีนะคะ นี่ค่ะของแค่เลสุกขนาดนี้กำลังพอดีเนาะแค่เลจะไม่เอาสุกมากนะคะเพราะว่าเอาสุกขนาดนี้กำลังกินแล้วกรึบๆอร่อยดีเนาะถ้าสุกมากเละมากก็จะไม่อร่อยนะแต่ว่าถ้าใครชอบแบบกระเจี๊ยบเละมากก็สามารถผัดสามารถคั่วไปต่อได้เรื่อยๆให้กระเจี๊ยบสุกนะคะ โอเคค่ะเดี๋ยวปิดไฟจัดจานกันเลยนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วค่ะ กระเจี๊ยบคั่วเกลือนะคะนี่ โรยพริกไทยลงไปนะคะ ค่ะถ้าชอบคลิปวิดีโอนี้นะคะก็ฝากกดติดตามให้กับทางช่องของแค่เลด้วยนะคะแล้วเดี๋ยวคลิปหน้ากลับมาเจอกันใหม่นะคะสวัสดีค่ะ น่าทานไหมคะกระเจี๊ยบคั่วเกลือ เมนูเพื่อสุขภาพนะคะ